ครับก็สวัสดีครับผมอ,อ่อวันนี้วันอาทิตย์ที่สนะิบแปดเนาะก็เดี๋ยววันนี้เราจะมาวางแผนเทรทองคํากันนะครับของสัปดาห์หน้าเนาะอืมเดี๋ยผมดูกันนะครับผมดู t ท m e เฟรมดีก่อนอันนี้ผมวาดสับไไว้แล้วเนาะสับไกับดีมานผมมาดไว้แล้วอ,อ่อดูที่ทนะําเฟรมดีเนาะ อตอนนี้อทองคำวิ่งเข้าสับายตรงนี้แล้วนะครับมผมว่ามันมีโอกาเสเบรกซับายตรงนี้เลาขึ้นมาเทสข้างบนสูงมากเลยน่าจะมาส่งนี้นะครับเป็นไม่ได้สูงมากเลย คือถ้าจะถ้าจะเป็นไปได้อีกทางหนึ่งก็คือย่อกลับลงมาแล้วก็มาเทสนี้แล้วค่อยลงมาอย่างนี้นะครับมันจะเป็นมุมนี้มากกว่าอืมทีนี้ก็ไปดูทำฟิล์มสีชโมองกันมนาะมีอะไรบ้างอ,อ๋อเนี่ยนะครับผมวาดไปแล้วตอนเนี้ยกราฟมันชนซัพายนี้แล้วนะครับชนลงมาแล้ว ีีนแต่ว่าผมไม่ได้เข้านะครับสับไายนี้ผมมองไว้ที่สับไพยตัวบน,นผมมองไว้ตรงนี้ผมมองไว้ตรงนี้นะไม้อหนึ่งแล้วก็อีกไม้หนึ่งจะอยู่ตรงนี้ครับก็คือส่วนตัวผมเนี่ย ผมทำแผนลิมิตไว้ตรงนี้ครับลิมิตไว้ตรงนี้แล้วก็ท p ประมาณนี้ SL ก็อยู่ประมาณนี้ครับประมาณนี้เนาะผมมองไวเ้เแถวๆนี้แหละนี่นะครับประมาณนี้สองไม้นะครับก็คือไม้ประมาณสองศูนย์สองสามถึงเ,เดี๋ยวผมใส่ราคาให้ สองศูนย์เอาแบบเซฟๆหน่อยนะครับสองศูนย์สองห้าถึงสามหนึ่งครับก็ตรงนี้นะครับเป็นตรงที่ผมว่าน่าเล่นนะก็จะเล่นเซลล์ต่อกราฟมีโอกาสสูงที่จะวิ่งกลับไปเทสต,ตรงนี้นะครับน่าจะมาสองแผ่นนี้ก่อนเนาะสองแผ่นนี้ก่อน ถ้าจะบายนะครับถ้าจะใบต้องมาใบที่ดีมานนี้คือเขามีโอกาสที่จะวิ่งกับมาเทศนี้อีกรอบหนึ่งต้องรอจังหวะที่ที่ทองวิ่งกลับมามาเทสนี้นะครับถึงจะน่าเล่นดีมานตรงนี้แต่ว่าถ้าาบนี้มันจะสวนเทนอยู่นะครับเพราะว่าตอนนี้มันเป็นเทนขาลงชัดเจนตรงนี้ทําช็อคไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมเปิดอินดิคเคเตอร์ตัว SMC ให้ดูก่อนนะครับ อันนี้เราเอาไว้ดูว่าจังหวัดไหนที่มันช็อคจังหวัดไหนที่มันเป็น BOS นะ,ะนี่ครับก็คือในโซนใหญ่เนี่ยในในเทนใหญ่มันชอ็อปปรับโครงสร้างเป็นขาลงแบบเรียกว่า100%มากกว่านะคสำหรับผมคือคือเป็นขาลงเนี่ยเกาแล้วแหละ คือถ้ามันจะช็อคปรับโครงสร้างเป็นขาขึ้นได้อีกทีหนึ่งก็คือมันต้องเบรกตรงนี้ให้ได้ครับสตองไฮตรงนี้นะครับก็คือไฮสูงสุดเนาะแต่ตรงเนี้ยมันเบรกไฮโลที่เป็นอ่าโลของไฮสูงสุดเนาะจะเป็นโลนี้ไฮนี้แล้วก็โลนี้ครับเป็นไฮนี้แล้วก็โลนี้อันนี้คือมันเบรกทำโลใหม่แล้วนะครับก็ถ้าเอาแบบ กองกลางก็คือนี่เนาะโลนี้อาไฮน,นี่ก็มาโลนี้แล้วก็ไฮนี่แล้วก็ทําโลนี้ครับผมซึ่งถ้าตามทรงใหญ่ๆเนี่ยมีโอกาสคือแผนที่หนึ่งคือมานี่้ระเทสลงมาหน่อยครับถ้าอยากเล่นสั้นก็คือเล่นเล่น,เล,นเล่นตรง2013ูนยนะ คือถ้าไม่อยากเสี่ยงมากเนี่ยเล่นเซลลตรง30นะครับเล่นเซลลตรง30นะแล้วก็มาปิดที่13นะ่าจะพอได้กำไรอยู่ประมาณสัสกพันจุดนะแล้วก็แต่ถ้าผมว่าเนี่ยผมมองว่ามีโอกาสกลับลงมาเทสที่1995นี่ยสูงนะสูงมากเลยถ้าลงมาจาก31นะมีโอกาสลงลงมาได้สูงมากเลย คือตอนนี้มันเป็นทรงคาลงชัดเจนเนาะเราก็หาจังหวะเล่นเนี่ยนะครับมีสามซับพเนี่ยที่ส่วนตัวผมมองอยู่สศนะูสามเจ็ดถึงสี่สองส่วนตรงนี้ก็คือเราจะอัดไม้หนักเลยตรงนี้นี่ซัพพ่ยอะอันนี้หกศูนถึงหกห้าครับ ตรงนี้นี่เราก็ถ้าเป็นผมนี่คือถ้ามันวิ่งมาถึงนี่เนี่ยอ่าพวกนี้ก็ก็อาจจะเก็บได้สั้นๆเนาะถ้าสมมุติว่ามันวิ่งขึ้นมาจริงๆก็ตรงนี้เนี่ยผมจะเล่นแบบไม้ใหญ่เลยแต่คือจริงๆผมว่ามันน่าจะถึงแค่สามหนึ่งนี่แหละแล้วก็ลงต่อเนาะจะลงมาถึงนี่เลยอืมลงมาถึงนี่กลับมาเทสอีกทีหนึง่งแล้วค่อยจะอ่าแผนก็คือ เล่นบายอยู่ตรงนี้นะครับสั้นๆนะายมันสวนเทนตรงนี้ต้องดูว่า PA เนี่ยมันต้องไม่เแบรบคดีมานตรงนี้นะครับถ้าเดเบรเนี่ยเนี่ยมันมีดีมานอีกชุดหนึ่งอยู่ท,ท,ที่ยังมีคนรอายอยู่แถวๆเจ็ดห้านะหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์เจ็ดศูนย์ถึงเจ็ดห้านะนะครับเจ็ดห้าถึงแปดศูนย์ิ เดห้าถึงแปดศูนย์นะจะเป็นดีมมนอีกชุดหนึ่งที่อ่าที่มีคนรอเล่นเยอะเหมือนกันนะตรนนี้ส่วนตรงนี้จะเป็นดีมานที่โอ้โหยังแจป่ปีอ่าพฤศษพศ,พศจิกาสองสามเนาะอันนี้นานแล้วดีมมนได้ประมาณสักสามเดือนกว่าสี่เดือนลประมาณสี่เดือนนะดีมมนชุดนี้ยงังสามดีมมนเนี้ยผมว่ามัน มันค่อนข้างเครียดไปนะประมาณนี้ดีกว่านะครับแต่ถ้าจะน่าเล่นเลยคือตรงนี้ครับต้องไม่หลุดหนึ่งเก้าสามห้านะอันนี้จะเป็นทรงทรงที่เป็นแบบว่าเทนแบบเป็นเทนวิกเลยถ้าหลุดหลุดหนึ่งเก้าสามห้านี่คือเป็นการช็อคป,ปรับโครงสร้างขาลงของตัวเทนวิกด้วยนะ ตอนะนาณนี้นะครับผมวาชุดดีมมนถ้าจะเล่นเนี่ยผมแนะนำว่าเล่นเซลล์ดีกว่านะครับมีจุดเซลล์ที่2จุดก็คือตรงนี้เนาะอีกที่หนึ่ง อันนี้น่าจะเล่นในก,กว้างๆประมาณนี้เลยครับประมาณนี้ครับสตอปลอดก็750อจุดนะส่วน TP ก็ประมาณ2400จุดนะประมาณนี้ไหมอ๋อไม่ใช่2000สิประมาณนี้ครับสี่พันสี่พันจุดนะน TP ตรงนี้ก็ประมาณสี่พันจุดก็ลองดูนะครับคือแผนเนี้ยมันจะยาวมากเลยนะสองแผนเนี้ยของผมนี่คือถ้ามันถ้าทองมันวิ่งมาถึงจริงๆผมก็จะเข้าแล้วแบบอาจจะถือยาวเลยอาจจะสักสองอาทิตย์เลยสองถึงสมอาทิตย์เลยมีโอกาสก็ต้องดูไปตามหน้างานเป็นสัปดาห์สัปดาหไปเรื่อยๆนะแล้วก็ ที่อาตย์อาตย์หน้านี้ผมก็วางแผนไว้ประมาณนี้ครับก็มีสองแผนที่แบบว่าส่วนตัวผมชอบเลยก็คือมีสองแผนนี้แหละมันจะได้ไม่ต้องเข้าบ่อยๆคือซับไพ่นี่มันไม่น่าเล่นแล้วครับถ้ามันจะเล่น,ม,นมันต้องเล่นตอนมันสุกแต่ผมไม่ได้เข้านะครับขยับมาเล่นตรงนี้นะมันเลยไม่เกี่ยวเพราะว่าผมกลัวมันสั้นไปนะ ผมผมคิดว่ามันจะวิ่งแรงๆนะทองปกติมันจะวิ่งอยู่ประมาณเนี้ยครประมาณหนึ่งพันถึงหนึ่งพันห้ารอยจุดนะแต่ว่าสัปดาห์ที่แล้วมันวิ่งมาประมาณสักประมาณพันครับแบบแบบวิ่งพันไม่ถึงพันด้วยทำนะผมว่าประมาณนี้แหละแล้วมันค่อยๆขยับขยับข,บขึ้นมาแล้วผมก็เลยขยับม,ม้นะจากจากตรงนี้ผมบายลิมิตไอเซลลิมิตไว้ตรงนี้แหละตรง รงประมาณ114นี่นะครับผมก็ขยับขึ้นมาเป็นประมาณ1920นยผมว่ามันเซียวๆไปดูนี่มันก็ยังไม่มีพ a เเซล์เลยนะใน30ฟิล์ม4ชั่วโมงเนาะเรไปดู30ฟิลึม1ชั่วโมงก่อนแต่1ชั่วโมงเนี่ยตรงนี้เซลล์ได้นะครับเอาจริงๆแต่ต้องเซล์สั้นๆอย่างนี้เลยนะ ถ้าจะเซลนะครับเนี่สมมุติเปิดมาถ้าใครเข้าทันเนี่ยเข้าตรงนี้เราสตอปรอนอย่างนี้เลยนะครับพีพีต้องประมาณนี้ครับสักหนึ่งต่อสองมีโอกาสมีโอกาสได้อยู่ประมาณนี้ครับอาจจะเซลนะเซลสัส้นๆสักศูนย์จุดศูนย์สองเลื่อนไม้น้อยๆไปเพราะว่าตอนนี้ทรงทรงมันเป็นทรงหาขึ้นอยู่มันจะวิ่งหาซัพพลายอ่า คือถ้ามันทะลุซับไพชนี้ไปได้มันจะวิ่งมาหาซับไพตัวนี้ครับซึ่งถึงแน่นอนแต่ว่าจะถึงช้าหรือเร็วผมคิดว่าอาทิตย์หน้านี่มีโอกาสถึงแน่นอนสามหนึ่งมีโอกาสถึงเนาะมีโอกาสถึงเพราะว่าตรงนี้มันถ้าดูตามทรงแล้วเนี่ยตรงนี้ยกไฮข,ขึ้นมาแล้วนะครับยกโลนะยกโลขึ้นมาแล้วในเทรนสั้นๆนี่ เ็นสั้นๆนี่เป็นเทนขาขึ้นอยู่เทนสั้นๆนี่นะมีการทำลงมาแล้วก็ทําโลใหมก็ทําไฮ้ทาโลททำไฮท high, ทาโลแล้วก็ทำ high. หะวิ่งเป็นเทนเนาะวิ่งเป็นเทนขาขึ้น,นชัดเจนประมาณนี้ครับ,ค,รบคือผมมองว่า ยังไงก็ถึงนี่จะวิ่งไปแบบนี้แหละมาอย่างนี้มาอย่างนี้ขึ้นไปอย่างนี้นะครับนี่แหละคือต้องดูว่าย้ําเนี่ยถ้าย้ําสองครั้งแล้วลงมาแล้วเบรกซับไฮนี้ได้ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นดีมานนะตรงแถวๆหนึ่งสามนี้ก็จะเปลี่ยนเป็นดีมานคือต้องหลุดหลุดหลุดตรงนี้แล้วก็เขาจะรอจังหวะย่ออีกนิดนึงแล้วค่อยลงมาอย่างนี้ต่อ ส่วนตรงนี้จะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยดีบานตรงนี้จะขึ้นไม่ขึ้นเนี่ยก็ต้องรอดูวกันต่อไปอผมว่ามันน่าจะเป็นทรงลักษณะนี้แหละแผนก็ันนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับอันนี้มันจะกว้างไปเนาะคือตอนนี้ทรงมันเป็นอย่างนี้แหละครับมันเป็นเทนขาขึ้นยิวถ้าจะเล่นซิลก็ส่วนเทนเล็กจะไม่ส่วนเทนใหญ่นะครับ ถ้าจะเล่นก็ต้องเล่นสั้นๆน,นะครับเล่นซื้อตรงนี้ส่วนซัพพลายตรงนี้นี่อันนี้เสียงอันนี้ผมพิ้วนะว่าเสียงเสียงมากมันจะเข้าตรงนี้เสียงมากตรงนี้น่าสนใจโอเคครับผมก็ สำหรับใครที่เข้ามารับฟังรับชมมีแผนยังไงที่จะมาเสนอก็พูดคุยกันได้นะครับพิมพ์คอมเมนต์มาได้แผนผมมีข้อเสียตรงไหน,นอะไรยังไงก็ลองว่ากันมาดูนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้เท่านี้ครับผมขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ